ไอ้บอสเล่นไปหน้าเราสั่น
เออเราสั่น
ไปบอส
กูเหรอ
เออมึงอ่ะ เล่นไม่เป็นมึงไม่เล่น
ตรงนี้นะ
ก็ส้นตีนนะได้ใช่แม่
แนวตั้งนะ
อุ้ย
โดนหน้า
อุ้ยไม่เลย
เขาหายได้รู้ว่าได้รู้ว่า
เยส
เห็นหน้าเลยเดียวคนนี้
มึงปุ๊บขึ้นมา เฮียใจหายด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ยเขาไม่จริงนะเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่ดิวก็ปุ๊บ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 อยู่เนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่จริงไอ้สัตว์
เขาขาวเลย
ไป
กี่นัดเนี่ยกี่นัด
ฮะ
กี่นัด
ก็กูปรับออกูปรับ
ออโต้
เติมแก๊สนะ
เดี๋ยวแตกแล้วพี่
แม่ยิงเอาไว้ไหน
พี่ยิงรัวนะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงปล่อยข้างๆตัวกูนะ
โอ้โห
กดลงหน่อยโดนหน้า
โต๊ะเอามือออกเดี๋ยวโดนมือ
หนึ่ง
สองสาม
ไอ้เหี้ยไทยติดเม็ด
ไหน
ไทยดูไอ้โต๊ะก่อน
ไอ้โต๊ะ
กูอะไรน้อง โอ้ไหวแล้วติดเม็ด
เจ็บมาก
เนี่ยรัวเลย
รักกูจริงเลยพี่
โอ้ย
เหี้ยยกดิยกเสื้อ ยกดิยกเสื้อเออเห็นแผล
ยกอีกนิดนึง
เหมือนโคโยตี้เลย
เอาเห็นสันลากเอาเห็นสันลากอย่าดูเออหนึ่งสอง
เบี้ยวเอาใหม่มึงเปิดแฟลชปะเนี่ย
ยัง
เอาที่ผ่านมาไม่ได้เปิดแฟลชเลยเหรอ
หนึ่งสอง
ไม่มีเทคสองนะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ก็ไม่มี
โอเคพี่
เดียวเทคเดียวเทคเดียว
กูช็อต
กูเอง
เรียบร้อย
มึงเปลี่ยนคนช็อตด่วนเลย
ทำไมอ่ะ
ยี่ช็อตน่ากลัวจัดเลยอ่ะ
ตรงไหนตรงนี้นะ
น้องขานะ
เออไหนลองกดเอากดอย่าเพิ่งช็อตนะกดเห็นฟ้ากดก่อนหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไปก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่ง
อ่ะเดี๋ยวกูกดที่หลังมึงสามแล้วมึงกดชัตเตอร์ไปเลยเดี๋ยวกูฟังเสียงชัตเตอร์
โอเค
ไอ้เหี้ยแล้วไม่มีความรู้เรื่อง production สักคน
สองสามเห็นปะ
ไม่ได้
ชัตเตอร์มันช้ากว่า
ได้ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะติด
เอามา
เออ
ถ้าซ้ำเลย
ใช่ไม่งั้นถ้าสมมติว่ามึงซ้ำเลยแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่
มันจะท้องเอา
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นก่อนไม่รู้งานเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่ทันน่ะ
พี่ไม่รู้งานอ่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สอง
มึงชอบตรงไหน
ฮะ
ชอบตรงไหน
มึงย้ายเขาตรงไหน
ตรงไหนได้ที่ไม่ใช่หัวใจอ่ะ
ท้อง
เอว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 
เอวพุงอ่ะ
เออเอวพุงอ่ะมัน
ตรงนี้แล้วกันนะ เห็นปะตรงไหนเห็น
ลิ้นนี่ลิ้น
เออลิ้นก็ได้เฮ้ยไอ้บอสจุดดิแบบว่าเอาทำขนาดนี้ยังไม่ต้องช็อตนะกูอยากดูว่ามันไฟฟ้าได้ป่ะ ไม่ เออเอาใหม่นะกูนับแล้วค่อยกดนะหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงดึงเสื้อหน่อยดึงเสื้อ
ต้องอยากมาเด่นโดดเด่นแน่
ดึงเสื้อดิดึงเสื้อจับเสื้อไว้ เออให้มันโดนหนังไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่โดนหนัง
โอเคแป๊บนึงหนึ่งสองสาม
อ้าวโอ้ย
จริงเหรอ
เห็นแต่หน้าวะ
จีเอางี้ไหมจีค้างไว้แล้วให้พี่ทีมเอานิ้วแปะแม่งเลย
เนี่ยรูปเนี้ยได้แล้วเนี่ย
เอาเนี้ยรูปแรกเลยเนี่ย
รูปแรกเลย
เอา หน้าดิเนี่ย
รูปแรก
รูปแรกตะกี้โดนช็อตไปกี่ทีนะ
ประมาณ
สามที่รอบไอ้เหี้ย
10 ปีที่แล้วผมเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆได้ฟังเพลง Eminem ครั้งแรกแล้วผมก็ลองเช็คแค่อยากเป็นแรปเปอร์จะทำยังไงดีว่าเซฟรู้ว่ามันยากแต่พร้อมจะสู้เพราะกู
หยอดเสื้อ
หยอดในเสื้ออย่างเงี้ย
หยอดเสื้อแล้วดึง
หยอดปึ๊บแล้วกด อ่ะมา เดี๋ยวกูตบนะ เดี๋ยวต้องยังไงวะ นี่แหละ จับคอเสื้อ
นิดเดียวพอนิดเดียวพอลี่ โอ้
ไป
เอานะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
โอ้ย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 
โอ้ยเชี่ยร้อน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  โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็น
ร้อนปะ
ร้อน
ทุกคนร้อนอ่ะ
คือเหม็นกาวเลย
แม่งสารแม่งเข้าตาแบบแม่งลอยขึ้นมาเลยสัตว์
ลอยเลยเหรอ
ตากูไหลเลยเนี่ย
ลอยจริงลอยจริง
เอากาวเก็บ
แม่งกลิ่นแม่งแบบกลิ่นกลิ่นแม่งตีเข้าแบบเข้าตรงเข้าตาแม่ง
ถ้านั่นมึงไงหน้า
มึงใส่แว่นใส่แว่น
ไอ้บอสแปะค้างไว้ได้ปะเงี้ย
เออ
ค้างไว้ก่อนพออย่างงอได้ปะอย่างงอตัว
เออพยายาม
พยายามหน่อย ไม่ได้ก็แล้วสุดแท้แล้ว
ไอ้เหี้ย
กูก็ร้อน
ร้อนจริง
โคตรร้อนอ่ะ
โคตรร้อนแสบด้วย
รีบเอาออกเลยหรือขอเสื้อแม่งเลย
รีบร้อนมัน รีบร้อนเลยรีบหายโธ่แต่กล้อง
กูพูดได้ไงกูไม่โดน
เฮ้ย
นี่ตรงนี้เลยตรงตุ้มนี่เลย
โอ้โห หน้าอกออกก่อน วิ่งปี
ตรง
ระวังระวัง
ไม่ต้องพวกมึงต้องถอยหลังพี่
จับปลาเลยพี่
อ่ะ
ถอยหลังถอยหลัง
หนึ่ง
ฟ้า
เอานะหนึ่งสอง
โอ้จุก
โอ้ทำไงบ้าง
จุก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 
แผลน่ะ
จุกไม่เป็น
แดงวะ
โอ้โหเฮียไม่เจ็บป่ะดิ
เอออีกรอบไป
อีกรอบไป
ไอคิวถ่ายไม่ทัน
เออที่ถ่ายไม่ได้เลยว่ะ
รูปไม่มารูปไม่พีค
โอ้ยยังเหมือนโดนต่อยอ่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ย
ปีเตอร์เดนแมนป่ะ
เหี้ยคลิปแรกคิวถ่ายทันไอ้เหี้ย
กูไม่โดนต่อยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มาจากไหน
ไอ้นอกบอล
ไอ้ยี่ที่แขน
โอ้ โอ้เรื่องปรับออโต้
ครับ
เออมึง
ดูแล้วเหมือน
ไอ้เหี้ย
เหมือนรูปแรกจะดีกว่า
โอ้
เอาเลยหนึ่งสอง
ไม่มันปากไม่ได้ เข้าแต่มันเข้าปะ
มันเหมือนเข้าแล้วก็เด้งออกเว้ย
เออ
ไม่จังหวะนี้มันกระโดด
คือเจ็บใช่
จังหวะนี้มันกระโดดแล้วเหมือนว่า
เด้งสวน
ที่มันเปลี่ยนอ่ะ
ลองดูรอบ
ลองดูแล้ว
ถ้าปากมันได้ภาพสวยไง
มีเลือดออกเลย
เลือดออกปะ
พี่คิวเลือดเลยนะ
แล้วนะครับ
เลือดเลยนะ นะ
นี่มีเช็ดออกด้วย
สัตว์ในคลิปได้เหรอ
ใส่แว่นหน่อยมันเด้งเข้าตา ยังไม่ต้องใส่แว่นก่อน
หนึ่งสองสาม
มันปากปะ
ให้ปากดึงว่ะ
โดนแต่โดนแต่หัวแหลมโดนใช่ไหม
ใช่หัวแหลมโดน
เดี๋ยวเลือดก็มา
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆซิปมา
ยิงรวมเลยไปมึงปรับ
auto หรือเปิด
ปรับ auto ไปเลย
ผมไม่อยาก auto เดี๋ยวมันจังหวะพี่ก้มไปเดี๋ยวคุมไม่อยู่
พี่เจ็บ
เดี๋ยวผมกดรัวๆเอา
เออได้เอานะ
ตั้งนาน
เก่งซะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่เติมแก๊ส
หนึ่งสองสามไอ้เหี้ย ก็นังแก๊กจบเลยแก๊กหลุดเลยหลุด มีครั้งที่สองนะ
ลืมชักลืมชักลืมชัก
อีกโอ้
โอ้ยเหี้ยหูดับไอ้สัส
อะไรเหี้ย
ยังไงบ้างพี่
ไอ้บอสไม่พื้นเหรอ
ไอ้เหี้ยตรงพุงแม่งไม่เท่าไหร่สัตว์ตรงขาไอ้เหี้ยเนื้ออ่อนกูไอ้โต๊ด
อุ้ยอีลาเชมาเซ
อีแล้วใจมาเซ
ลง
ลงมาไอ้เจ๊
เออลงต่ำเลยแม่งโดนตายในปีก
ไม่กูจะโดนไข่กูไม่ได้
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เจ็บหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ผม ดึงเชือกมา
ร้อนร้อนจริงอุ้ยแม่งไม่มือ ดับแล้ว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 
เฮ้ยต้นต้นต้น
แล้วดับแล้วดับแล้ว
เฮ้ย ต้นต้นต้น
โอเคครับ
โต๊ดโต๊ด
มีอะไรเนี่ยโต๊ด
ต้นน้อง
ได้แล้วได้แล้ว
มีอะไรใจอ่ะ ฝากพี่ๆทุกคนครับ ฝากอุดหนุนSADRARKเอามาทำ production ครับก็แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่สนับสนุนอุดหนุนมาแล้ว ครับขอบคุณพี่ต้าด็อกเลสเหมือนเดิมขอบคุณพี่อาร์มหัวหน้าครับโหช่วยขายแบบพี่อาร์มพี่ต้าช่วยแบบ สุดๆแบบขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับตอนนี้ energy หมดกันหมดแล้วทำทั้งวันเซ็ตฟงเซ็ตไฟไม่เคยเป็นกันด้วย เริ่มจากศูนย์กันเลย
ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองอะไร
นี่เป็นไร
นี่เป็นไรนี่เป็นไร
เห็นแม่งนั่งเล่น จริงครับตอนนี้ energy หมดกันหมดแล้วทำทั้งวันเซ็ตฟงเซ็ตไฟไม่เคยเป็นกันด้วย เริ่มจากศูนย์กันเลย
ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองอะไร
นี่เป็นไร
นี่เป็นไร เห็นแม่งนั่งเล่น
ตัด
10 ปีที่แล้วผมเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ ได้ฟังเพลง Eminem ครั้งแรกแล้วผมก็ลองเช็ดแค่อยากเป็นแรปเปอร์จะทำยังไงดีวะเซฟรู้ว่ามันยากแต่พร้อมจะสู้เพราะกูไม่กลัวเลยสักนิด กูอยากมี chain มาห้อยที่คอและยังไม่พอกูอยากเป็นที่รู้จักอยากเป็นคนดังแล้วกลับไปเดินไปล่อนที่มออยากจะให้คนตระหนักว่ากูนี่แหละคือคนที่อยู่ในจออย่าห้ามกูนะไอสัตว์เพราะกูจะโบยจะบินให้คนแม่งมองกันทั้งจังหวัด Yeah แต่ตอนนี้แม่งเงียบสนิท ช่อง YouTube ของกูแม่งเงียบสงัดเหมือนกับธุรกิจบางอย่างที่กำลังจะปิดกูไม่ยอมหรอกครับกูจะสู้จนขิดกูไม่ท้อหรอกนะมันก็ด่ามาดิถึงจะล้มกี่ครั้งกูจะลุกมาอีกถึงจะโดน stun กูจะกด ulti ถึงจะโดนดับฝันก็ต้องทำได้สิ อยากจะดังกูก็คงต้องฉีก อยากจะมันกูก็ต้องกด beat ปวดหัวจังแต่ก็ต้องแต่งอีก Yeah Sangsafe right at the mic.
I've been trying to breathe underwater. I've been trying to hide 'cause I'm scared. Confusing which is one from the other. 'Cause it doesn't mean so much in the end.